สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของเราพระบ้านหมอมาราคาถูกๆนะคะ วันนี้เจอกันใน EP ที่ 32 แล้วค่ะ สำหรับ เมื่อวานนี้นะคะ EP ที่ 31 คือปิดกันอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณ นักสะสมนะคะที่เข้ามาปิดพระช่องของเรานะคะ ท่านใดที่ปิดไม่ทันนะคะ วันนี้ค่ะ ต้องเร็วนิดนึงนะคะสำหรับพระช่องของเราค่ะ วันนี้ดูให้ดีตัดสินใจให้แม่นแล้วก็รีบปิดกันเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้พระเรามีแบบน่าสะสมหลายองค์อยู่นะคะ อันนี้เหมาะสำหรับนักสะสมแบบ พระเก่าพระโบราณอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ค่อย จะสันทัดในด้านนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็วันนี้นำพระที่ รุ่นเก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอามาลงให้กับนักสะสมได้สะสมกันนะคะ สำหรับช่องของเรานะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ บวกเพิ่ม 50 บาท รวมถึงพื้นที่ห่างไกลด้วยนะคะ สะดวกในการโอนเราลดให้ 100 บาทนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องขนส่งค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรา ติดตามพัสดุให้อยู่นะคะ เพราะว่า ขนส่งก็บางทีก็ มีปัญหาอยู่เรื่อยเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงค่ะ ก็ตอนนี้กำลังติดตามให้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ยังไงเราจะพยายามติดตาม พัสดุให้เจอนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้รับหรือว่านานเกินไปยังไงก็ ทักมาบอกกันนะคะ ส่วนท่านใดที่ได้รับแล้ว ก็ มารีวิวให้กับ ช่องเราบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่สะดวกในการปิดพระนะคะ ก็ให้ ไม่ว่าจะสะดวก โอนหรือว่ายังไงก็ขอเป็นช่วงเช้านะคะ เพราะว่าบางวันงานแม่ค้าเยอะมากเลยก็ออกไปส่งไม่ทัน เพราะว่า ขนส่งก็อยู่ไกลนิดนึงค่ะ ไม่ได้อยู่ใกล้นะคะ ถ้ายังไงก็ ช่วงเช้าก็ตัดสินใจปิดพระกันให้แม่นนะคะ ถ้าท่านใดที่ว่า ปิดช้าก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าขออนุญาตส่งเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพระกันเลยดีกว่านะคะ องค์แรกของเราวันนี้นะคะ เป็นสมเด็จนะคะ สมเด็จองค์นี้คือ ดูด้วยตาเปล่าก็รู้ว่าเก่าแล้วนะคะ ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวเราดูเนื้อกันนิดนึงค่ะ คือแบบ แตกลายงาแบบนี้เลยนะคะ ความเก่าของสมเด็จองค์นี้นะคะ ถ้าภาพไม่ชัดเจนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอภาพชัดเจนได้ตาม ID Line ด้านล่างนะคะ หรือสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างค่ะ สำหรับสมเด็จองค์นี้นะคะ องค์หมายเลข1นะคะ เราเปิดอยู่ที่350 บาทค่ะ ตัดสินใจให้ดีนะคะ ถูกใจพระ ถูกใจราคาแล้วค่อยปิดนะคะ หมายเลข2ก็เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันค่ะ อันนี้เลี่ยมกันน้ำมาแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้ดูเนื้อนะคะ บอกว่าปิดทองมานะคะ จะเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ บอกว่าปิดทองมานะคะ ค่ะ อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับสมเด็จเก่าหมายเลข2อันนี้นะคะ เราก็เปิดอยู่ที่350 บาทค่ะ หมายเลข3ค่ะ ท่านที่ชอบสะสมพระสมเด็จนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ EP นี้ สมเด็จรุ่นเก่านี่นะคะ หมายเลข3ค่ะ สมเด็จเก่าๆเหมือนกันนะคะ อันนี้เลี่ยมมาแล้วนะคะ เราไม่ทราบที่ไม่ทราบปีนะคะ สำหรับสมเด็จเก่าทั้ง3องค์ที่ผ่านมานี่นะคะ อันนี้ ใส่กรอบมาแบบนี้นะคะ ดูเนื้อนิดนึงค่ะ อย่าลืมนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ตาม ID Line ด้านล่างเลยนะคะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างค่ะ หมายเลข4ขออภัยค่ะ หมายเลข3ค่ะ เปิดอยู่ที่350 บาทนะคะ หมายเลข4ค่ะ อันนี้ก็เก่ามาก กรอบคือเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ไม่มีกระจกข้างหน้าแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ดูเนื้อนิดนึงนะคะ หมายเลข4อันนี้เราก็เปิดอยู่ที่350 บาทนะคะสำหรับสมเด็จเก่าๆองค์นี้นะคะ ท่านใดที่ชอบพระสมเด็จ ก็อย่าพลาดนะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะ รีบดูรีบขอภาพเพิ่มเติมรีบตัดสินใจนะคะ พระช่องเรา มีน้อยนะคะ ต่อ1วันนะคะ ไม่ได้ขายดีมากแต่ลงน้อย <laughs> ไม่ใช่นะคะ พระช่องเรา ลูกค้าปิดกันเร็วมากนะคะ ยังไงต้องรีบตัดสินใจนะคะ หมายเลข5ก็ยังเป็นสมเด็จนะคะ อันนี้ ใส่กรอบมาอย่างดีเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้สวยนะคะ สวยแปลกค่ะ ด้านหลังอย่างนี้ยังไม่เคยเห็น นี่นะคะ ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ ถ้าจะให้ดูเนื้อจะเห็นไหมเอ่ย แล้วก็แตกลายงาประมาณนี้นะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่ 450 นะคะ สำหรับสมเด็จ องค์นี้นะคะ หมายเลข5นะคะ ใส่กรอบมา คือกรอบสวยค่ะ อยู่ที่ 450 นะคะ หมายเลขต่อไปเลยค่ะ หมายเลข6ค่ะ องค์นี้เป็นปิดตา ใส่กรอบได้มาสวยมากเลยนะคะ ให้ดูรอบๆก่อนค่ะ อันนี้ตลับคือสวยมาก เขาเรียกตลับใช่ไหมคะ ไม่ใช่กรอบ พี่คะเรียกผิด ทุกอย่าง <laughs> ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ กับความพูดไม่ถูกของแม่ค้า แต่หลายท่านที่รู้จักก็ต้องให้อภัยแม่ค้านิดนึงนะคะ อยากเป็นสายมูแต่ไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้หมายเลข6พระปิดตาเนื้อผงนะคะ อันนี้เราไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ แปลว่าตลับสวยมาก นี่นะคะ มันมองไม่ค่อยชัด ให้ดูแบบนี้ดีกว่าเนาะ สำหรับปิดตาเนื้อผงอันนี้นะคะ เราก็เปิดอยู่ที่ 450 บาทค่ะ อย่าลืมนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ตาม ID Line ด้านล่างนะคะID Line พระฟ้า 123 นะคะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยค่ะ โทรมาสอบถามกันได้นะคะ หมายเลข 7 ค่ะ ท่านใดถูกใจพระถูกใจราคารีบปิดนะคะ ช้าหมดอดแน่นอนค่ะ สำหรับช่องเรา สำหรับหมายเลข 7 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงค่ะ ใส่ตลับแบบนี้นะคะ อันนี้เราไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบปี แต่ให้ดูตามสภาพแบบนี้เอาเองเลยละกันค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ปิดนะคะ ท่านใดไม่ชอบผ่านได้ค่ะ มันก็จะเป็นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ สำหรับหมายเลข 7 นี้นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อผงอันนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่ 450 บาทค่ะ พร้อมตลับนี้นะคะ หมายเลข 8 ค่ะ หมายเลข 8 อันนี้นะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะคะ แต่เป็นเนื้อโลหะนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะ อันนี้เราก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะสำหรับองค์นี้นะคะ แต่ก็คือเก่านะคะ มีด้านหลังแบบนี้นะคะ เขียนด้านล่างว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ มองดูชัดไหมคะ ขอภาพที่ชัดเจนกว่านี้ได้ตาม ID Line ด้านล่างเลยนะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกในการแอดไลน์ก็โทรมาสอบถามกันได้ค่ะ เพราะมีหลายท่านนะคะที่ไม่สะดวกในการแอดไลน์แต่สะดวกในการปิดพระนะคะ ก็ปิดพระช่องเราไปเยอะมากนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะอันนี้มีน้ำหนักนิดนึงนะคะ คือจะหนักนิดนึงค่ะ แล้วก็เปิดอยู่ที่ 450 บาทนะคะ วันนี้ราคาของเรา น่ารักน่ารักแบบสบายกระเป๋านะคะสำหรับวันนี้หมายเลข9ค่ะเป็นพระเนื้อดินนะคะ อันนี้เก่ามากค่ะ ดูจากการเลี่ยมนี่นะคะ ค่ะ ดูนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับพระเนื้อดินอันนี้นะคะเราเปิดที่350บาทค่ะ ดูสภาพดูความเก่านะคะขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะตามหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าขออภัยค่ะตาม ID Line ด้านล่างนะคะสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์เลยค่ะ สำหรับพระเนื้อดินเก่าๆอันนี้นะคะเปิดอยู่ที่350บาทค่ะ หมายเลข10ค่ะวันนี้พระเรามีเยอะกว่าเดิมนิดนึงนะคะลืมบอกไปนะคะเมื่อกี้ หมายเลข10เนี่ยนะคะเป็นเนื้อโลหะเหมือนกันนะคะอันนี้ หนักนะคะอันนี้คือมีน้ำหนักนิดนึงค่ะ ใส่กรอบมาแบบนี้นะคะ ขออภัยค่ะใส่ตลับค่ะตลับ เอตีปากหนึ่งที พูดผิดอยู่เรื่อยนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูเนื้อนิดนึงจะเห็นไหมเนาะ เป็นเนื้อโลหะนะคะอันนี้ ดูยากนิดนึง นี่นะคะ อันนี้ไหมคะดูไม่ออกเลยนะคะดูไม่ออกแล้วก็ดูไม่เป็นนะคะสำหรับองค์นี้ ท่านใดที่ดูออกดูเป็นพิจารณา ดูเอาเองเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังมี แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เวียนหัวค่ะ นี่นะคะ หมายเลข10อันนี้นะคะเราเปิดอยู่ที่350บาทเหมือนกันนะคะ หมายเลขต่อไปเลยค่ะอย่าลืมนะคะร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะคะ รวมถึงพื้นที่ห่างไกลด้วยนะคะท่านใดที่อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมคะหรือว่าเกาะหรือว่าพื้นที่ห่างไกลอะค่ะก็ไม่บวกเพิ่มนะคะเราก็คิดเพิ่มแค่50บาทแค่นั้นค่ะ สำหรับหมายเลข 11 อันนี้นะคะ เป็นหนุมานค่ะ เป็นเนื้อผงสีขาวนะคะ นี่นะคะ เป็นหนุมานเนื้อผงค่ะ เป็นสีขาวนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ กรอบก็แตกนิดนึงนะคะ ตรง ใต้ฐานตรงนี้นะคะ คือเราได้มาสภาพไหนก็คือสภาพนั้นเลยนะคะ สำหรับหมายเลข 11 นี่นะคะ หนุมานเนื้อผงเลยนะคะ เราไม่ทราบที่นะคะ เราก็เปิดอยู่ที่ 450 ค่ะ สำหรับหนุมานนี้นะคะ องค์ต่อไปค่ะ หมายเลข 12 นะคะ อันนี้เป็นพระนอน ท่านใดที่อยากนำไปบูชา ได้นะคะ อันนี้หมายเลข 12 นี่นะคะ เป็นพระนอนนะคะ อันนี้เลี่ยมมาแบบโบราณเลยนะคะ ดูจากการเลี่ยมคือเก่ามาก เก่าแบบโบราณนะคะ รุ่นเจ้าคุณปู่ อันนี้มาจากรุ่นเจ้าคุณปู่นะคะ อันนี้ คือดูลักษณะการเลี่ยมนะคะ สำหรับพระนอนเนื้อผงอันนี้นะคะ เราเปิดที่ 350 บาทเหมือนกันค่ะ เราไม่ทราบที่นะคะ อันนี้ สภาพมาก็แบบนี้เลยนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบของเก่าก็ อย่าลืมนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ตาม ID Line ด้านล่างเลยค่ะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะคะ หมายเลข 13 ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อนี่คนถามเยอะมากนะคะ เราก็จะพยายามหามาทุกวันนะคะ เพราะมีคนถามเยอะมากสำหรับเหรียญหล่อ แม่ค้าไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าชื่นชอบกันทางด้านไหนยังไง แต่หลายท่านถามตลอดเลยค่ะ มีเหรียญหล่อไหม เหรียญหล่อไหมทุกวันเลยค่ะ สำหรับเหรียญหล่อโบราณอันนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่ 450 บาทค่ะ ให้ดูวิวนิดนึงนะคะ นี่นะคะ โบราณค่ะ โบราณสุดๆ โบราณแบบสุดดอเด็กเยอะๆค่ะ สำหรับเหรียญนี้นะคะเปิดอยู่ที่ 450 บาทค่ะสำหรับเหรียญหล่อโบราณองค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ขอภาพเพิ่มเติมและปิด ได้เลยนะคะ ช้าไม่ทันนะคะสำหรับพระช่องของเรา ไม่ค่อยขายดีค่ะแต่มีน้อย <laughs> หมายถึงมีน้อยต่อ EP นะคะไม่ได้มีพระน้อยนะคะช่องเรามีพระเยอะ แต่เอามาลงวันละน้อยๆค่ะแม่ค้าจะได้ไม่สับสนนะคะแค่นี้ก็สับสนแย่แล้ว หมายเลข14นะคะวันนี้เรามีเยอะนิดนึง15องค์นะคะ <laughs> วันนี้ อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ เลี่ยมมาแล้วนะคะเลี่ยมมาแบบนี้นะคะ ผงสีขาว ขาวสะอาดมากนะคะสำหรับอันนี้ อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะพิมพ์หลวงปู่ทวดค่ะเราไม่ทราบที่นะคะสำหรับองค์นี้นะคะเราเปิดอยู่ที่350บาทนะคะสำหรับพระเนื้อผงพิมพ์หลวงปู่ทวดอันนี้นะคะองค์นี้นะคะ นี่นะคะ เนื้อเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะเราเปิดอยู่ที่350บาทนะคะ องค์สุดท้ายของเราวันนี้มาเรียกองค์ไม่ได้นะคะสายของขลังค่ะ <laughs> ท่านใดที่ชอบไหมคะถ้าไหมคะแซวอะไรไปผิดไปบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุดถักเชือกค่ะ เลี่ยมมาด้วยนะคะ นี้ดูนะคะ เลี่ยมมาทรงแบบนี้นะคะ ก็จะอันใหญ่นิดนึง ท่านใดสายของขลังนะคะ บูชาได้นะคะสำหรับตะกรุดถักเชือกอันนี้นะคะเราเปิดอยู่ที่450บาทนะคะ เราไม่ทราบที่นะคะอันนี้ อย่าถามไหมคะวันนี้เราไม่ทราบที่เลย สักองค์หนึ่งนะคะด้วยความที่ ไปหาของเก่ามาจริงๆนะคะอันนี้ ดูรอบๆนะคะ ค่ะเปิดอยู่ที่450บาทนะคะสำหรับตะกรุดอันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะบวกเพิ่ม50บาทรวมถึงพื้นที่ห่างไกลด้วยนะคะ แล้วก็ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะตาม ID Line ด้านล่างค่ะหรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยนะคะ ร้านเรา อาจจะตอบช้าบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ทักมาแล้วบอกว่าแม่ค้าตอบช้ามาก ก็ขออภัยด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่าบางร้านแม่ค้าติดงานค่ะ บางทีบอกว่าเดี๋ยวขอเวลา1ชั่วโมง กลายเป็น3ชั่วโมงก็มีนะคะ บางทีก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าแม่ค้าก็มีงานประจำทำอยู่อะค่ะ ก็เลยอาจจะตอบช้าบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อยากขอภาพที่เพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ ก็แอดไลน์มาได้ค่ะ ท่านใดไม่สะดวกในการแอดไลน์ก็โทรมาถามนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงนะคะ สมเด็จหมายเลข1นะคะ เปิดที่350ค่ะ สมเด็จเก่าๆทั้งหมดนี่นะคะ หมายเลข1 2 3 4นะคะ เราเปิดอยู่ที่350 บาทค่ะ ส่วนหมายเลข5นะคะ สมเด็จ ใส่ ตลับสวยๆ ใส่ กรอบสวยๆ มาแล้วนะคะ อันนั้นเปิดอยู่ที่450ค่ะ พระปิดตา นะคะ บวกพร้อมกับตลับสวยๆนะคะ หมายเลข6นะคะ ก็เปิดอยู่ที่450ค่ะ หลวงปู่ทวดพร้อมตลับนะคะ ก็เปิดอยู่ที่450 บาทค่ะ หมายเลข8นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อโลหะนะคะ เราก็เปิดอยู่ที่450 บาทค่ะ หมายเลข9พระเนื้อดินเก่าๆนะคะ เปิดที่350ค่ะ หมายเลข10พระเนื้อโลหะนะคะ เปิดอยู่ที่350เหมือนกันค่ะ หมายเลข11นะคะหนุมานนะคะ เปิดอยู่ที่450 บาทค่ะ หมายเลข12พระนอนเนื้อผงนะคะ เปิดอยู่ที่350 บาทค่ะ แล้วก็หมายเลข13นะคะ เหรียญหล่อนะคะ เปิดอยู่ที่450ค่ะ หมายเลข14พระเนื้อผงนะคะ พิมพ์หลวงปู่ทวดค่ะ เปิดอยู่ที่350 บาทค่ะ และตะกรุดถักเชือกเก่าๆอันนี้นะคะ องค์สุดท้ายของเราอันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่450 บาทค่ะ สอบถามเพิ่มเติมกันมาได้นะคะ หรือบางที ทักมาบอกกันได้นะคะ ท่านใดที่อยากจะให้เราหาพระแบบไหนหรือว่า สมเด็จอะไรหลวงพ่ออะไรนะคะ ทักทิ้งไว้ได้ค่ะ เราจะหาให้นะคะ ถ้ามีเราจะรีบเอามาลงให้ทุกๆคนได้ชมนะคะ อย่าลืมนะคะ พระช่องของเรารีบตัดสินใจนะคะ รีบปิดนะคะ ท่านใดที่ปิดไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอไว้ EP หน้า หรือไม่ก็ย้อนกลับไปดู EP ก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะ มันก็จะมีหลายๆองค์นะคะที่ยังอยู่นะคะ เผื่อจะถูกใจค่ะ ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านได้ไปดูใน EP ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า อย่าลืมค่ะ เข้ามาดูช่องของเราแล้ว ขอความกดติดตามให้ช่องของเราด้วยจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว EP หน้าค่ะ เราก็จะมีพระเก่าๆแบบนี้อีกนะคะ ท่านใดที่ ชื่นชอบที่จะสะสมสมเด็จเก่าๆหรือพระเก่าๆนะคะ อย่าพลาดค่ะ เรามีเยอะค่ะ เรามีเยอะอยู่นะคะ เรื่องการขนส่งเนาะเราก็บอกไปแล้วว่า จะส่ง 1 วันต่อ 1 รอบแค่นั้นนะคะ ก็คือช่วงบ่ายค่ะ ถ้าเกิดไม่ทันยังไงก็จะทักไปบอกนะคะ เพราะว่าบางทีแม่ค้าก็ติดงานเยอะอาจจะช้าบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะทักไปบอกว่าวันนี้ช้าหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยว EP หน้านะคะ เราก็จะมาเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ เดี๋ยวเรา ลากันไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้วก็พระ สวยๆแบบนี้อีกนะคะสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะดูช่องของเราแล้วก็ฝาก กดไลค์กด แชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ กับช่องพระบ้านหมอมาราคาถูกๆนะคะ เจอกันใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ